แต่เราไม่ได้เต็ม เพียงนางจะกล่าวว่าไม่เต็มใจแต่ก็พูดไม่เต็มปาก ทรงอย่าโกหกตัวเองเลยนะเพคะ พระองค์ทรงรักและอยากอยู่ใกล้ชิดฝ่าบาทมาก แต่ที่ทรงสร้างกำแพงภายในพระทัยก็เพราะพระองค์ทรงกลัวว่าฝ่าบาทจะมีเหล่าสนมมากมาย จนทำให้พระองค์ทรงมีทุกข์ต่างหาก เหวยเหนียงกล่าวอย่างรู้ทัน มันก็จริง ฮองเฮาทรงยอมรับ นี่คือชะตาเพคะ แม้ตอนนี้หม่อมฉันไม่อาจทำนายดวงให้พระองค์ได้อีกแล้ว แต่ยังไงหม่อมฉันก็เชื่อคำทำนายที่หม่อมฉันเคยบอกพระองค์เพคะ เหวยเหนียงกล่าวอย่างมั่นใจ แล้วเราควรจัดการยังไงกับตุ๊กตาบ้าๆพวกนี้ดี ฮองเฮาทรงควักสิ่งอัปมงคลให้ดู เผาทำลายก็สิ้นเรื่องเพคะ ว่าแต่เหตุใดพระองค์ถึงทรงไม่ยอมบอกฝ่าบาทล่ะเพคะ เหวยเหนียงคิดว่านี่คือเรื่องใหญ่ ครั้งเมื่อสมัยฮ่องเต้พระองค์ก่อน พระองค์ทรงประหารชีวิตผู้ที่เกี่ยวข้องกับมนต์ดำไปมากมาย เราไม่อยากเห็นฝ่าบาทพระองค์นี้ทรงเข่นฆ่าผู้คนเช่นนั้น ฮองเฮาตรัส แต่องค์หญิงติยาทรงปองร้ายฝ่าบาทนะเพคะ เพียงเพื่อจะเอาชนะ ทรงทำได้แม้กระทั่งทำให้ฝ่าบาททรงไม่เป็นตัวของตัวเอง คนที่ตกอยู่ในมนต์ดำ คนผู้นั้นจะมีจิตพิศวาสหลงเสน่ห์คนที่ทำคุณไสยอย่างหัวปักหัวปำด้วยอำนาจของดวงวิญญาณร้ายที่สิงสู่ นานวันเข้า คนถูกคุณไสยก็จะมีร่างกายผายผอม เพราะวันๆไม่ยอมกินอะไร เอาแต่อยู่กับผู้หญิงที่ใช้มนต์ดำทั้งคืนทั้งวัน หากคุณไสยไม่ถูกถอนไป คนโดนเสน่ห์ก็ต้องตายในสักวัน เหวยเหนียงคิดว่าคนที่ทำคุณไสยใส่ผู้อื่นนั้นอำมหิตที่สุด นั่นแสดงให้เห็นว่าคนนั้นรักแต่ตัวเอง โดยไม่สนใจว่าคนโดนเสน่ห์จะทุกข์ทรมานมากแค่ไหน เรารู้ เราจะปกป้องฝ่าบาทเอง แต่ที่เราไม่เอาเรื่ององค์หญิงก็เพราะฝ่าบาททรงกังวลเรื่องจุดชนวนสงครามระหว่างแคว้น หากองค์หญิงกับแคว้นหลิวยังปลอดภัย นั่นจะทำให้ความตึงเครียดตรงชายแดนน้อยลง เราเคยเป็นทหารมาก่อน เรารู้ดีว่าสงครามมันโหดร้ายต่อทุกคนมากแค่ไหน ทหารก็ต้องจากครอบครัวมารบ หากมีอันเป็นไปฝ่ายหญิงก็ต้องกลายเป็นม่าย ลูกน้อยก็ต้องกำพร้าพ่อ ฮองเฮาตรัส สมแล้วที่พระองค์ทรงได้เป็นฮองเฮา พระองค์ทรงมีเมตตาจิตห่วงใยปวงชน เอาละเพคะ หม่อมฉันมียันป้องกันคุณไสย หม่อมฉันจะนำมามอบให้พระองค์ก็แล้วกัน เหวยเหนียงกล่าว เป็นความจริงงั้นหรือ ขอบคุณมากเลยนะเหวยเหนียง ฮองเฮาทรงดีพระทัย ก็หวังว่าองค์หญิงทรงจะสำนึกผิดเข้าสักวันนะเพคะ เหวยเหนียงกล่าว เราก็หวังเช่นนั้น ฮองเฮาตรัสอย่างอ่อนพระทัย เหวยเหนียงข้าง่วงนอนแล้ว เจ้าร้องเพลงกล่อมข้านอนหน่อยสิ ซูเยี่ยนกล่าว นี่แม่ทัพซูเยี่ยนเป็นอะไรไปน่ะทำไมเขาถึงเหมือนเด็กเลยล่ะฮองเฮาทรงตกพระทัยเพราะยังไม่รู้ข่าวของซูเยี่ยน เขาถูกพิษของมารจันผาเพคะเหวยเหนียงอธิบาย เป็นไปได้อย่างไรกัน ในเมื่อมารจันผาก็ถูกพิษลืมตน เขาจะทำร้ายแม่ทัพซูเยี่ยนได้อย่างไรฮองเฮาทรงไม่เข้าพระทัย หม่อมฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเพคะฝ่าบาทตรัสว่ายังคงจับคนร้ายไม่ได้เลยเหวยเหนียงกล่าว เราเสียใจด้วยทำไมเจ้าถึงเจอเคราะห์กรรมหนักเช่นนี้ทั้งที่เจ้ากับแม่ทัพซูเยี่ยนกำลังร่วมกันสร้างครอบครัวแสนสุขด้วยกันแท้ๆฮองเฮาทรงรู้สึกสงสาร โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน อะไรก็เกิดขึ้นได้เพคะ เดี๋ยวหม่อมฉันไปหยิบผ้ายันมาให้นะเพคะเหวยเหนียงกล่าวเสียงเศร้า เราจะร้องเพลงกล่อมสามีเจ้าให้เองฮองเฮาทรงอาสา ข้าไปนอนก่อนนะเหวยเหนียง ราตรีสวัสดิ์ซูเยี่ยนรีบพูดแล้วรีบวิ่งหนีเข้าห้องเหมือนกลัวอะไรบางอย่าง ทำไมรีบเช่นนี้ล่ะ เหมือนรู้เลยว่าเราร้องเพลงด้วยน้ำเสียงอันแสบแก้วหูน่ะฮองเฮาทรงแอบขำ ซูเยี่ยนรีบเข้านอนแล้วรีบปิดประตูทันที ตอนนี้เขากลัวที่จะได้เสียงฮองเฮาทรงร้องเพลงให้ฟังเป็นอย่างมาก และแล้วองค์หญิงตียาก็ทรงไม่สามารถทำให้ฝ่าบาททรงหันมามองที่พระองค์ได้ ดังนั้นพระนางจึงทรงใช้แผนการขั้นสุดท้ายนั่นก็คือ หลอกให้ฝ่าบาททรงทานยาพิษชนิดเดียวกับที่ฮองเฮาผิงหลางเคยได้รับเมื่อครั้งก่อน เพื่อที่ว่าพระองค์ทรงจะได้ออกคำสั่งให้ฝ่าบาททรงอยู่กับองค์หญิงแต่เพียงผู้เดียว หน้าที่ประทับของฝ่าบาท หม่อมฉันขอยอมแพ้แล้วเพคะ หม่อมฉันไม่อาจพิชิตพระทัยของพระองค์ได้ องค์หญิงทรงแสร้งตรัส งั้นเจ้าก็เตรียมตัวเถิด อีกไม่นาน คนของเสด็จพ่อของเจ้าก็จะมาถึงแล้ว พระบาทตรัส นี่คือซุปบำรุงเพคะ หม่อมฉันปรุงมาถวายเพื่อไถ่โทษที่หม่อมฉันเคยทำไม่ดีกับพระองค์ไว้ องค์หญิงตรัสเสียงเศร้า หากเจ้าสำนึกผิดได้ เราก็พร้อมที่จะให้อภัยให้เจ้า ฝ่าบาททรงไม่ถือโทษ ทรงดื่มหน่อยนะเพคะ หากพระองค์ทรงไม่ยอมดื่ม นั่นหมายความว่าพระองค์ทรงไม่ยอมให้อภัยหม่อมฉัน องค์หญิงทรงคะยั้นคะยอ ฝ่าบาททรงกำลังจะกระดกดื่ม แต่ทว่าอยู่ดีๆแก้วก็แตกและกระเซ็นใส่พระพักตร์ขององค์หญิง ฮองเฮาทรงรีบวิ่งไปหาฝ่าบาท และทรงนำภาชนะไปเช็ดเลือดที่พระหัตถ์ของฝ่าบาท ทรงอภัยให้หม่อมฉันด้วยเพคะ หม่อมฉันแค่เล่นพนันกับทหารองครักษ์ว่าใครจะซัดลูกหินได้แม่นยำกว่ากัน แต่หม่อมฉันดันพลาดซัดมาถูกพระหัตถ์ของฝ่าบาทเพคะ ฝ่าบาททรงสวมกอดฮองเฮาและตรัสกระซิบว่า ขอบใจมากนะ เจ้าซัดมาโดนถ้วยน้ำซุปที่มีพิษพอดี เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหาเรื่องปัดไม่ดื่มมัน เป็นความจริงงั้นหรือเพคะฮองเฮาทรงกระซิบ เราสั่งให้ทหารองครักษ์ไปขโมยยาพิษมาจากองค์หญิง เพื่อให้หมอหลวงปรุงยาแก้ คราวนี้จะได้ไม่ต้องต่อรองอะไรกับนางอีก ฝ่าบาททรงเคยดมยาพิษมาก่อนก็เลยจดจำได้ องค์หญิงทรงรู้สึกหมั่นไส้ที่ทอดพระเนตรเห็นทั้งสองพระองค์กอดกันกลม อีกทั้งยังเจ็บพระทัยที่ฝ่าบาททรงไม่ได้เสวยซุปบำรุงที่ผสมยาพิษก็เลยรีบตรัสว่า นั้นหม่อมฉันขอตัวก่อนนะเพคะ พี่มาแล้วรีบกลับกันเถิดตียา องค์ชายฉีตันแห่งแคว้นเหลียวรัด เสด็จพี่ พระองค์ทรงมาที่นี่ได้ยังไงเพคะ องค์หญิงติยาทรงตกพระทัย ฝ่าบาททรงคลายอ้อมกอดและรีบตรัสว่า เราได้บันทึกวีรกรรมองค์หญิงในบันทึกม้วนนี้แล้ว ท่านนำไปอ่านดูเถิด องค์ชายขีตันทรงรับม้วนบันทึกมาทอดพระเนตร พอได้อ่านก็ทรงตกพระทัยเป็นอย่างมาก นี่เจ้ากล้าใช้คุณไสยกับฝ่าบาทเลยอย่างนั้นหรือ ใครถามน้องเปล่าน้องเพคะน้องถูกปรักปรำต่างหาก องค์หญิงทรงแสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แม่หมอสารภาพหมดแล้ว ที่เราไม่เอาผิดเจ้า เพราะเรายังคงเห็นแก่แคว้นเหลียวอยู่ จงกลับไปเสียเถอะองค์หญิง ฝ่าบาทตรัสไล่อย่างพระทัยเย็นและทรงข่มพระทัยที่จะไม่เอาเรื่ององค์หญิง หม่อมฉันสู้องครักษ์หญิงนั่นไม่ได้ตรงไหนเพคะ องค์หญิงตรัสอย่างเอาเรื่อง เราเคยบอกเจ้าแล้วนี่ว่าการครองใจคนได้ต้องเกิดจากความรักความเมตตาไม่ใช่การเอาชนะ ที่เจ้าเหนือกว่านางมีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นก็คือชาติกำเนิดของเจ้า นอกนั้นไม่มีฝ่าบาทตรัสฝ่าบาท องค์หญิงทรงกริ้ว เลิกดื้อได้แล้วองค์หญิง เจ้าก่อเรื่องไว้มากมายรู้ตัวหรือเปล่า องค์ชายขีตันทรงปราม ใครอยากจะเชื่อมสัมพันธไมตรีกับฮ่องเต้ลำเอียงพระองค์นี้ องค์หญิงทรงกริ้ว หุบปากได้แล้วทำไมเจ้าไม่นึกถึงปวงชนแคว้นเหลียวบ้าง เสด็จพ่อตามใจเจ้ามากเกินไปแล้ว จึงทำให้เจ้ากลายเป็นคนเอาแต่ใจเช่นนี้ เห็นทีเราต้องอบรมและเข้มงวดกับเจ้าให้มากขึ้นเสียแล้ว องค์ชายขีตันตรัส เราไม่กลับเราจะอยู่ที่นี่ องค์หญิงทรงกันแสงอย่างกับเด็กๆ ฮองเฮาเสด็จไปหาองค์หญิงและดึงพระนางเข้าไปกอดจนทุกคนถึงกับอึ้ง ฟังนะองค์หญิง เจ้าอยู่ในวังมานาน ย่อมรู้ไม่ใช่หรือว่าการเป็นพระสนมมันทุกข์ทรมานใจมากแค่ไหน นั่นจึงทำให้เจ้าไม่อยากเป็นฮองเฮาตั้งแต่แรกไงล่ะ เจ้าจึงวางยาพิษเรา และออกคำสั่งให้เราเข้าพิธีอภิเษกแทนเจ้า ดังนั้นเราเชื่อว่าความจริงแล้ว เจ้าก็ไม่ได้อยากจะเป็นพระสนม แต่เจ้าทำเพียงเพราะอยากเอาชนะชายตรงหน้าเท่านั้น เราถามหน่อย หากเจ้าชนะแล้ว ได้ครอบครองแล้ว เจ้าจะมีความสุขจริงๆอย่างนั้นหรือฮองเฮาตรัสอย่างพระทัยเย็น เรา องค์หญิงทรงเถียงไม่ได้ เพราะมันเป็นเรื่องจริง การได้กลับบ้านได้อยู่กับคนที่รักเราจริงๆ มันยังดีกว่าอยู่อย่างโดดเดี่ยวในวังที่มีแต่การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันจริงไหมฮองเฮาตรัส เรากลับก็ได้ องค์หญิงทรงพระทัยเย็นขึ้น ดีมาก สักวันหนึ่ง เจ้าจะได้เจอชายที่รักและเข้าใจเจ้าทุกอย่างเองฮองเฮาตรัสและทรงลูบพระเศียรขององค์หญิงอย่างเอ็นดู เราขอโทษที่เคยทำร้ายเจ้า เราขอโทษที่ทำทุกอย่างเพียงเพื่อจะเอาชนะ และเราขอโทษที่แผงฤทธิ์อย่างไม่เคยหยุดหย่อน องค์หญิงทรงสำนึกผิด ทุกคนพร้อมที่จะให้อภัยเจ้า ขอเพียงเจ้าอย่าก่อเรื่องเลวร้ายเช่นนั้นอีก จงจำไว้ พวกเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวบนแผ่นดินนี้ เรายังมีครอบครัว พี่น้องและปวงชนทั้งแคว้นอีกนะฮองเฮาตรัส เราจะกลับแคว้นเหลียวแล้ว องค์หญิงทรงยอมทำตามแต่โดยดี องค์ชายฉีตานเสด็จเข้ามาประคองตัวพระกนิษฐากลับไปพักที่ตำหนัก เพื่อเตรียมตัวเสด็จกลับแคว้นเหลียวในวันพรุ่งนี้ ฝ่าบาททรงฉงนที่อยู่ดีๆองค์หญิงก็ทรงว่าง่ายขึ้นมาก็เลยตรัสถาม องค์หญิงตียาคงหลงเสน่ห์เจ้าให้แล้ว เปล่าหรอกเพคะ ยาพิษที่นางได้ผสมในซุปบำรุงได้ออกฤทธิ์แล้วต่างหากฮองเฮาตรัสกระซิบ หมายความว่ายังไงฝ่าบาททรงกระซิบเช่นกัน น้ำซุปกระเด็นใส่หน้าขององค์หญิงติยาเพคะ ดังนั้นนางจึงเผลอกินยาพิษเข้าไป คงต้องให้หมอหลวงตรวจอาการของนางเพคะฮองเฮาทรงเห็น ดีนะที่หมอหลวงเสี่ยวอี้ปรุงยาแก้พิษของนางสำเร็จแล้ว คงต้องรออีก2 วันกว่าองค์หญิงจะหายเป็นปกติ ถึงตอนนั้นนางก็คงเดินทางเกือบถึงชายแดนแล้วฝ่าบาททรงคาดคะเน และแล้วองค์หญิงติยาก็ทรงมีพระอาการเหมือนฮองเฮาผิงหลางไม่มีผิด ตอนนี้พระนางทรงเหม่อลอยไร้สติ ใครกล่าวอะไรก็เอออรับคำแต่โดยดี แม้จะได้รับยาแก้พิษไปแล้ว แต่ก็ต้องรอถึง2 วันกว่าพระนางจะมีอาการดีขึ้น ครั้งนี้องค์หญิงทรงแพ้ภัยตัวเอง เข้ากับคติที่ว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว ตอนนี้พระนางทรงนั่งประทับในรถม้าอย่างสงบเสงี่ยม จนกระทั่งขบวนเสด็จได้เคลื่อนไปถึงชายแดนระหว่างแคว้นอย่างรวดเร็ว พอพระนางทรงลงจากรถม้าเพื่อไปประทับอยู่ที่ค่ายทหารตรงริมชายแดนเท่านั้นแหละ เราอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ใครกันที่พาเรามาที่นี่ องค์หญิงทรงตกพระทัยเมื่อได้สติ เสด็จพ่อทรงกำลังจะเสด็จมาถึงแล้ว องค์ชายฉีตานตรัส เสด็จพี่เราไม่กลับวังนะ องค์หญิงตรัสอย่างเอาแต่พระทัย เจ้าไปที่ไหนก็ก่อเรื่องที่นั่น จนทุกแคว้นยินดีเชื่อมสัมพันธไมตรีโดยที่ไม่ต้องมีการอภิเษก องค์ชายฉีตานตรัสอย่างเอาเรื่อง ฮ่าฮ่าฮ่าอย่าว่านางเลย นางจงใจก่อเรื่อง เพราะไม่อยากแต่งงานนะสิ ท่านอ๋องตรัสอย่างรู้ทัน แหมเสด็จพ่อเพคะ ช่างรู้ใจลูกยิ่งนัก องค์หญิงตรัสยิ้มยิ้ม ยังดีที่แคว้นอื่นยอมให้อภัยเจ้านะ ตอนนี้เจ้ากลับเมืองหลวงได้แล้ว อย่าดื้อดึงอีกเลย ท่านอ๋องตรัส เพคะ องค์หญิงทรงรู้สึกสมพระทัยที่ทุกอย่างเป็นไปตามแผนการ คือพระนางไม่ต้องเข้าพิธีอภิเษกและไม่ต้องอยู่ต่างแคว้น องค์ชายฉีตานทรงส่ายพระพักตร์และทรงดำริในพระทัยว่า เสด็จพ่อทรงให้ท้ายองค์หญิงตลอดเลย และแบบนี้จะอบรมดัดนิสัยของนางได้อย่างไรกัน